<coughs> ปิดก่อนปิดก่อน สิเว้า
โอ้กำลังสิสั่งรองเท้า
สิเว้านิทานก้อมสู่ฟัง เรื่องนี้ พ่อเฒ่ากับลูกเขย พ่อเฒ่ากับลูกเขยไปหาปลานำกัน ไปตึกแห ลูกเขย เป็นคนเป็นคนเดินถือของ ถือของพ่อเฒ่าเป็นคนหว่าน ไปที่นี่ก่อนออกจากบ้านแม่นบ่ก็ย่างคุยกันไปกับลูกเขยพ่อเฒ่าก็เลยว่าจั่งซี้ มื้อนี้ทิดว่าซั่น เฮาต้องได้ปลาข่อใหญ่ไปกินแน่นอนว่าซั่น ลูกเขยก็คนขัดพ่อเฒ่า มันก็บ่แน่ดอกพ่อว่าซั่น อาจไอ้อั่น หนองอาจสิแห้งก็ได้ว่าซั่นน้ำอาจสิบ่มีก็ได้ว่าซั่น พอย่างไปฮอดอั่นหนองน้ำแม่นบ่พู้น น้ำเต็มอยู่พู้นน่ะจั่งใดปลาก็มีว่าซั่น มันบ่แน่ดอกพ่อว่าซั่น ปลาอาจสิบ่มีก็ได้มันอาจสิมีแต่น้ำว่าซั่น เว้าทันจบความ ปลาบ่อนบัดนี้ <laughs> บุดขึ้นมา นั่นน่ะบักทิดมึงเห็นบ่ปลาบ่อนน่ะ ได้ไปกินแน่นอนอืมมันบ่แน่ดอกพ่อ อาจสิเป็นงูเป็นหยังก็ได้ว่าซั่น พ่อเฒ่าก็หว่านปุ๊บลง แหนี่กลมดีนะนายดิกลง พ่อเฒ่าก็โตนลงไปปุ๊บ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  งุ่มแม่นบ่ จับได้ปลาข่อบัดนี้ นี่บักทิด กูจับได้แล้วนี่มันแน่ไปบัดนี้มันสิได้กินแน่ไป มันก็บ่แน่ดอกพ่อเจ้าอาจสิเฮ็ดหลุดมือก็ได้ว่าซั่นห่วย บ่แน่แนวใดวะว่าซั่น มึงโยนของลงมาว่าซั่นก็เลยโยนของให้พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าก็ยกขึ้นมานี่มึงเห็นบ่เนี่ยกูถือไว้นี่ปลาข่อโตบักใหญ่ เฮ้ยมันบ่แน่ดอกพ่อเจ้าบ่ทันได้ใส่ของอยู่เดี๋ยวก็เหี่ยว่าซั่น พ่อเฒ่าก็ใจฮ้ายจับเน็กหักคอปลาข่อใส่เขายัดใส่ในของปิดย่างขึ้นมาทั้งโคกไปเลย มันแน่ไปบ่นี่ปลากูจับหักคออยู่ในของแท้ๆ อืมมันก็บ่แน่ดอกพ่อบ่ทันได้กินเที่ยว่าซั่น ว้า บักทิดนี่มันเป็นแนวใดวะว่าซั่น ไปฮอดเถียงบัดนี้ พ่อเฒ่าก็ว่าเดี๋ยวกูจัดการเองว่าซั่น ก็ทำการต้มปลาข่อเรียบร้อยใส่น้ำปลาแดก ลูกเขยก็นั่งถ่าอยู่ มันแน่ไปทิดบ่เนี่ยปลาอยู่ในหม้อแล้วนี่ว่าซั่นอืม มันก็บ่แน่ดอกพ่อว่าซั่นห่วย เป็นแนวใดมันยังบ่แน่อีกว่าซั่น พ่อเฒ่าก็จัดการ เทิงต้มเทิงป่นแม่นบ่ล่ะ เอาเตรียมผ้าขาวมานั่งสิกินกับลูกเขยว่างต่อหน้าลูกเขยตึ้ง มึงเป็นจั่งใดบาดเนี่ยมันแน่บ่อยู่ในถ้วยบ่เนี่ยมึงสิบ่ได้กินอีกอยู่บ่ มันก็ยังบ่แน่ดอกพ่อว่าซั่น ห่วยมันบ่แน่แม่นแนวใดว่าซั่นก็ตีกันกับลูกเขยบ่เรื่องดึงดึงบ่เรื่องดึงดึง
บ่ได้กินซ้ำ
พาข้าวมุนเบิด นั่นข้อยบอกแล้วว่ามันบ่แน่ เออแม่นความมึงว่าซั่น <laughs> บ่ได้กินข้าวซ้ำ
ขี้